ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกครับพี่น้อง นะครับ เอาก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก่อนเด้อนะครับ เอาเมื่อนี้นะครับผมจะ อ่า มาเล่าถึงนะครับพูดถึงนะครับ อ่า ตัวดันโซ่ราวลิ้น นะครับ อ่าปัญหาของตัวโซ่ราวลิ้นนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปอ่ามาฟังคร่าวๆก่อนเด้อนะครับ อ่า ไอตัวดันโซ่ราวลิ้นนะครับ ไม่ว่าจะของค่ายไหนก็ตามแต่เด้อ นะครับ อ่ามันจะมีปัญหาอยู่นะครับเท่าที่เจอปัญหาจะมีอยู่สองลักษณะนะครับอ่า ก็จะอยู่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมพูดถึงอ่า ปัญหาหนึ่ง นะครับ อีกปัญหาหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในคลิปนะครับอาจจะปัญหาหรือสองปัญหาที่ไม่ได้อยู่ในคลิปนะครับ คือนะครับ ไอ้บางทีเราไปซื้อตัวดันโซ่มาอาจจะเป็นซองของแท้นะครับ อาจจะเป็นซองของแท้นะครับ เราซื้อมานะครับเราใช้งานไปนะครับเท่าที่เจอนะครับเนี่ยนะครับไอ้ฝาปิดตูดนะครับนี่ฝาปิดตูดตรงที่มือผมจับอยู่นะครับ นี่นะครับฝาปิดตูดตรงที่นิ้วโป้งนิ้วชี้ผมจับอยู่นะครับ บางนะครับ บางมากนะครับบางจนเป็นสังกะสีกันเลยทีเดียวเชียว นะครับ ใช้งานไปสักพักหนึ่งมันหลุดหายนะครับไม่รู้มันไปหายไม่รู้มันจะหายไปไหนนะครับ อ่าที่แน่ๆเวลามันหลุดปั๊บ อ่า จะต้องไหลลงไปตามโซ่ลงไปห้องข้อเหวี่ยงนะครับหลุดลงห้องข้อเหวี่ยงนะครับ อ่าหลุดลงไปห้องจานไฟนะครับถ้าไม่ถูก ถ้าไม่ถูกชุดแม่เหล็กจานไฟดูด อ่าเข้าไปไอติดกันกับ ชุดขดลวดจานไฟนะครับ ก็วิ่งเข้าไปหาชุดเกียร์นะครับ นั่นหมายความว่ามันจะสร้างความเสียหายให้กับเครื่องยนต์ของเพื่อนๆนะครับ การที่เราจะเลือกซื้อตัวดันโซ่เราก็ อ่า เลือกสักนิดนึงนะครับ อ่าจับดูสักนิดนึงตัวนี้จะต้องแข็งแข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะครับไม่หลุดง่ายนะครับไม่บางเป็นสังกะสีนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ถ้ายี่ห้อไหนเพื่อนๆซื้อมาแล้วเวลาเราหมุน มีความรู้สึกว่ามันฝืดมันติดมันขัดนะครับ ให้ลองเอาน้ำมันหยอดดูนะครับเอาน้ำมันหยอดลงไปในรูนะครับแล้วก็หมุนดูก่อน นะครับ ถ้ายี่ห้อนั้นหยอดน้ำมันแล้วยังฝืดยังติดยังขัดนะครับเพื่อนๆ เปลี่ยนยี่ห้อเถอะนะครับ เปลี่ยนยี่ห้อนะครับล็อตการผลิตล็อตนั้นอาจจะมีปัญหานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เอาคลิปมาเล่าให้ฟังนะครับอันนี้ตัวนี้แน่นอยู่นะครับ นะครับแต่ตัวนี้นะครับ นะครับ แค่นี้มันก็ดังแล้วนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไป สืบเลยนะครับว่าถ้าเอาไปใช้กับตัวรถแล้ว แรงกระชากของโซ่มันแรงกว่านี้อยู่แล้วนะครับมันจะดังแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงไม่ชัดนะครับ ก็ฝากไว้นะครับเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ก็ต่อไปเราก็ไปชมคลิปกันเลยนะครับ อ่าสำหรับคลิปที่หนึ่งนะครับ อ่า ก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ อ่าน็อตปิดตัวบนนี่แหละนะครับมันจะสร้างปัญหายังไงนะครับสร้างปัญหาอะไรให้กับตัวดันโซ่ของเรานะครับมันมีส่วนทำให้ อ่า เครื่องยนต์เราเสียหายด้วยนะครับ อันเนื่องมาจากน็อต อ่าปิดตัวบนนี่แหละนะครับ อ่ะเราไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆ ครับอันนี้เด้อ อาจจะบ่ได้อยู่ในกลุ่มนะครับให้เฉพาะ เพื่อนบางคนนะครับบางท่านนะครับที่เคยซอยเหลือผมเท่านั้นนะครับ อ่านะครับอันนี้นะครับ ผมยังไม่ได้เอาเข้าสุดนะครับอ่าบอกไว้ก่อนนะครับ อ่าอันนี้ ครับมันก็เด้งอยู่นะครับ คืออันนี้เอาเข้าสุดนะครับเข้าสุดจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือเข้าสุดนะครับสุดหัว ปอกพอดีนะครับ อ่ะผมจะคลายออกนิดนึงนะครับ อ่ะเอาให้ดูก่อนนะครับชัดๆนะครับ นะครับมันเด้งเองนะครับ มันเด้งได้นะ ทีนี้ปัญหาที่เจอนะครับอ่ะอันนี้ผมจะไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมจะใส่น็อตตัวนี้เข้าไป ไอ้ข่วงข่อยอยู่ใส่แล้ววะเนี่ย นะครับ อ่าผมขันแน่นนะครับ อ่าผมปล่อยนะครับ เด้งอยู่เว้ย เด้งอยู่เว้ย ครับ บางทีมันไม่เด้งนะครับเพื่อนๆบางทีมันไม่เด้ง เอาใหม่สักรอบสิมันจะเด้งไหม เมื่อกี้มันไม่เด้งนะครับ อัดน็อตแน่นมันไม่เด้งนะครับ นั่น นะครับ อัดน็อตเด้งอัดน็อตแน่นมันไม่เด้งนะครับเดี๋ยวผมคลายน็อตดีกว่านะครับ บ่เด้งเด้อนี่เด้อนะครับสั่นๆนะครับ ไม่ได้ล็อกนะ นั่นเห็นว่าผมคลายน็อตมันเด้งครับ นะครับคลายน็อตมันเด้งนะครับ อ่ะ เอาไหมเช็ครอบ อ่ะบอดอกพอแล้วนะครับทำนี่ก็เห็นแล้วนะครับแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับนี่แหละจุดตายจุดหนึ่งนะครับ ของ อ่าอาจจะเป็นม้ากระโดดนะครับนี่คือจุดตายอีกจุดหนึ่ง เด้อครับเด้อ ครับผมก็เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ อ่าสำหรับคลิปแรกนะครับอย่าตกม้าตายเพราะ อ่าน็อตตั้งยาวเกินไปนะครับอ่าไม่ใช่น็อตตั้งหรือน็อตปิดฝานะครับน็อตปิดข้างบนนะครับ อย่าตกม้าตายกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปที่สองนะครับ อาจจะ ให้เพื่อนๆใช้วิธีการเช็ค อ่าดังต่อไปนี้นะครับเพื่อนๆก็ฝากไว้ด้วยนะครับให้เช็คแบบนี้เลยนะครับอ่าตามคลิปเลยนะครับเพื่อนๆวิธีการเช็คนะครับ แรงๆด้วยนะครับ ออกแรงหน่อยนิดนึงนะครับ ครับผมอ่าเรามาเช็คกันนะครับกับคลิปที่สองนะครับต้องออกแรงกดสักนิดนึงแรงกระแทกสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยนะครับว่า อ่ามันใช้งานได้หรือไม่ได้นะครับให้เช็คแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ อ่าจากที่มันยืดอยู่มันก็หดเข้านะครับเมื่อเจอแรงกระแทกนะครับครับ อ่านี่แหละครับคันนี้โซ่ตกย้อนตัวดันโซ่ครับ ครับผมก็เป็นไงบ้างครับก็สำหรับ คลิปตัวที่สองนะครับ สำหรับคลิปตัวที่สองนี้นะครับสร้างความเสียหายให้กับรถอ่าคันนี้มากเลยนะครับเพื่อนๆก็คือ อ่ามองผิวเผินนะครับเราก็คิดว่าไอตัวดันโซ่มันยังทำงานปกติอยู่นะครับ แต่ถ้าเราใช้ความรุนแรงกับมันสักนิดนึงนะครับอ่าใช้แรงกระแทกเข้าไปนะครับ อ่าออกออกแรงสักนิดนึงเราจะรู้ว่ามันเสียนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ อ่ารถคันในคลิปนะครับ อ่าลูกชนวาล์ววาล์วชนลูกมงหัวมงกันนะครับ คดงอบิดเบี้ยวอ่า เป็นแถบๆเลยทีเดียวเชียวนะครับ ก็ฝากไว้ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับก็อย่าลืมเช็คตามที่บอกนะครับ ถ้าพลาดมานะครับความเสียหายมันเกิดขึ้นนะครับ อ่าทั้งต่อลูกค้าแล้วก็เป็นผลเสียต่อร้านเราต่อชื่อเสียงของร้านเราด้วยนะครับเพื่อนๆ อ่าจริงๆแล้วก็ไม่มีอยากอ่าไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกครับเหตุการณ์แบบนี้แต่เราไม่ได้ผลิตอะไรเอง นะครับเราต้องเข้าใจด้วยนะครับ อ่าสำหรับลูกค้าก็ต้องเข้าใจด้วย อ่าช่างไม่ได้ผลิตอะไรเองนะครับช่างก็เลือกยี่ห้อที่ดีที่สุดเกรดที่ดีที่สุดมาให้ท่านแล้ว แต่มันก็ยังตกสเปคและเกิดความผิดพลาดในกระบวนการการผลิตนะครับเพื่อนๆก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นเงินทั้งนั้นนะครับก็สุดท้าย ก็เอาคลิปมาฝากเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมนำเนี่ยเด้อนะครับสวัสดีครับ